สวัสดีค่ะ สาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะเพื่อนๆสองวันที่เป็นวันหยุดนะคะ วันเสาร์กับอาทิตย์นี้สาวเก็บมะกอกมารวมกันไว้ได้ขนาดนี้เลยค่ะ วันนี้สาวก็จะทำการแช่อิ่มอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นรอบที่สี่แล้วนะ <laughs> คัดลูกที่มันเสียๆออกก่อนค่ะ แล้วก็เด็ดขวนออกนะคะ รอบที่สองรอบที่สามนี้คือหมดไปแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ดกมากปีนี้นะคะ แต่ตอนนี้เริ่มจะจะร่วงเกือบจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดเร็วๆนี้นะคะ ต้องรีบทำไว้ก่อนที่มันจะหมดฤดูค่ะ เด็ดขวนออกกันพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปล้างให้สะอาด แล้วก็เราจะปล่อยให้สะเด็ดน้ำแล้วค่อยเอามาต้มใส่เกลือนะคะ แห้งเห็ดแห้งแสบ รอบแรกอะทำได้หกกระปุกเลย เพราะว่าได้มาเยอะ อันนั้นคือเราสอยลงมาเลยเนาะ นี่คือเก็บเอาเฉยๆค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ รอบสองได้สามกระปุก แล้วรอบสามสาวทำไปได้แค่สองกระปุกเองนะคะ เพิ่งจะหมดเมื่อคืนนี้เองค่ะ และรอบที่สี่อันนี้สาวว่าน่าจะได้ประมาณสามกระปุกอยู่หรอก รอบแรกอ่ะ ก็จะมีความไม่มั่นใจอยู่เยอะเลยแหละ เพราะว่าเป็นการหัดทำเนาะ พอรอบสองรอบสามเนี่ยเหมือนเหมือนเรามีทักษะมากขึ้นเรารู้ว่าจะต้องทำยังไงทำอะไรต่อไป แล้วมันทำได้ไวมากขึ้นนะคะ สาวทำแป๊บเดียวสาวก็ได้แช่ตู้เย็นแล้วนะคะ สาวจะใช้น้ำตาลปึกนะคะ แล้วก็คู่กับน้ำตาลทรายขาวนะคะ ใช้วัสดุที่บ้านที่มีให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็จะเป็นเกลือเอาไว้ต้มนะคะ แล้วก็จะเป็นปูนแดงเอาไว้แช่มะกอกหลังจากที่ต้มแล้วก็บีบบุบเสร็จนะคะ ก็สุดท้ายก็จะเป็นน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับแช่น้ำปูนใส เอาไว้ทำน้ำเชื่อม แล้วก็เอาไว้ต้มมะกอกค่ะ สาวเตรียมไว้ประมาณหกขวดน้ำนะคะ ตอนนี้หกขวดหกร้อยมิลลิลิตรค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปล้างมะกอกก่อนนะคะ หลังจากที่คัดลูกเสียเสียลูกที่แบบเหี่ยวๆทิ้งเราก็จะเหลือประมาณนี้เองค่ะ ทำแล้วน่าจะได้ประมาณสักสองกระปุกกว่าๆเนาะ อาจจะถึงสามต่อไปก็ตั้งหม้อน้ำเลยค่ะ เกลือลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะคะ ถ้าถุงนี้สามส่วนก็เทลงไปหนึ่งส่วนก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ ระหว่างที่รอน้ำร้อนเดือด เพื่อที่จะใส่มะกอกลงไปนะคะ เราจะมาทำน้ำปูนใสกันก่อนค่ะ เราจะใช้น้ำสองขวดนะคะ ประมาณขวดกว่าๆก็ได้ค่ะ พอมันตกตะกอนขวดกว่าๆนะคะ พอมันตกตะกอนแล้วเราก็จะเอาเฉพาะน้ำที่ใสๆไปใช้นะคะ จะใช้ปูนแดงประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ใส่ปูนแดงประมาณนี้นะคะ เอาลงไปแล้วก็บี้ให้มันละลายอยู่ในนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเฉพาะน้ำใสๆไปใช้นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเขาก็จะตกตะกอนค่ะ ปริมาณถ้วยนี้ก็จะพอดีท่วมๆกับ มะกอกที่เราจะได้นะคะ น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เตรียมน้ำปูนใสไว้ก่อน พอทำเป็นแล้วมันก็แป๊บเดียวเองนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้ว แต่ว่าช่วงเวลาที่จะทิ้งนานหน่อยก็จะเป็นช่วงที่ เราเอามะกอกแช่น้ำปูนใสนะคะ สาวจะแช่อยู่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ไปทำมาโดนรอเลยได้เลย แล้วก็ระหว่างที่รอรอมะกอกที่แช่กับน้ำปูนใสเราก็จะ เตรียมน้ำเชื่อมนะคะ เคี่ยวน้ำเชื่อมรอค่ะ ก็จะเป็น step step ไปประมาณนี้นะคะ เราจะปล่อยให้เขาตกตะกอนนะคะ เราจะเอาเฉพาะน้ำที่ใสๆเอาไว้ไปแช่มะกอกค่ะ เราใส่เกลือไปแล้วนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็เอามะกอกลงไปเลยค่ะ สาวจะปล่อยต้มไว้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า ลูกมะกอกสุกดีไหม แล้วก็ร่อนเม็ดได้ดีหรือยังค่ะ มันก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองนะคะ สวยมาก ตอนที่มันเปลี่ยนสีนี่ชอบมากเลย <laughs> จะเขียวเป็นเหลืองเลย พอท่วมๆนะคะ พอเราต้มไปเรื่อยๆ น้ำก็จะเริ่ม ลดน้อยลงนะคะ ละลายไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามะกอกเราก็จะสุกไปเรื่อยแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะ ล้างน้ำเกลือก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป บีบเม็ดออกนะคะ โอ้ร้อน ระหว่างนี้น้ำปูนใสก็เริ่มจะตกตะกอนแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นมะกอกที่ต้มแล้วนะคะ ทำความสะอาดล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะมาบีบเอาเม็ดมันออกนะคะ นี่ก็เป็นมะกอกที่บุบเสร็จแล้วนะ ต่อไปสาวจะแคะเม็ดออกนะคะ ง่ายเลยทีนี้ร่อนเม็ดออกง่ายมาก แคะเม็ดออกแล้วนะคะ ต่อไปสาวจะไปล้างตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะเอามาทำการแช่กับน้ำปูนใสแล้วค่ะ ล้างที่แกะเมล็ดออกมานะคะสักหนึ่งรอบค่ะ ความเปรี้ยวความฝาดที่อยู่ในมะกอกนะคะจะติดออกหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอเราเอาไปแช่น้ำปูน หลังจากแช่น้ำปูนแล้วเราก็จะมาล้างน้ำปูนอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเอาไปแช่อิ่มนะคะ คือสาวทำอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลยค่ะ เป็นเนื้อมะกอกล้วนๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะเอาไปแช่น้ำปูนใสแล้วนะคะ น้ำปูนใสนี้สาวจะเอาแต่น้ำที่ใสๆนะคะ กรองนิดนึง ใส่น้ำปูนประมาณนี้ก็น่าจะท่วมอยู่นะคะ พอดีพอได้อยู่ค่ะ เราก็จะเอามะกอกมาลงค่ะ เราก็จะเอามะกอกที่ล้างแล้วเมื่อกี้นะคะ มาแช่ในน้ำปูนค่ะ โอ้พอดีพอดีเลย พอดีพอดีเลย แล้วเราจะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสองชั่วโมงค่ะ เอาให้ดีเลยนะ ยิ่งแช่นานยิ่งดีค่ะ แต่สาวจะแช่ประมาณนี้ละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงเนาะ ประมาณสักบ่ายสามโมงเราจะมาเอา อ่า น้ำปูนใสไปล้างนะคะ หนึ่งรอบ แล้วก็เอามาใส่น้ำเชื่อมได้เลยค่ะ น้ำตาลเคี่ยวของเราได้ที่นะคะ เดี๋ยวเคี่ยวต่ออีกสักประมาณ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะคะ ผ่านไป สี่ชั่วโมงกว่าเลยนะคะ เราจะเอามะกอกไปล้างน้ำปูนใสหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวจะเอามาแช่อิ่มเลยค่ะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา เดี๋ยวเราก็จะเอามะกอกลงไปล้างน้ำปูนใสหนึ่งรอบนะคะ แค่รอบเดียวพอนะคะ มันจะแบบไม่นิ่มเลยค่ะ ไม่เละด้วยนะคะ เป็นชิ้นๆเลย ถ้าจะกินง่ายด้วย อืม เราก็จะได้เนื้อมะกอกที่พร้อมที่จะนำไปแช่อิ่มแล้วนะคะ ดูจากปริมาณมะกอกแล้วคิดว่าน่าจะได้แค่สองกระปุกนี้นะคะ เพราะว่าเราเอาเม็ดออกด้วยค่ะ มันก็จะเหลือเนื้ออย่างเดียว ไม่เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเชื่อมมาเทใส่เลยนะคะ เป็นการแช่อิ่ม อืม เนื้อล้วนๆเลยค่ะ เนื้อล้วนๆเลย อืม ฉ่ำมาก เราก็จะเก็บแบบนี้ใส่ตู้เย็นสองคืนนะคะ มะกอกแช่อิ่มสาวสูงวัย หน้าตาเป็นตากินค่ะพี่น้อง แช่ไว้สองคืนอย่างต่ำๆเลยนะคะ แล้วค่อยกินนะคะ ก็จะได้นี่เลยค่ะ มะกอกแช่อิ่มค่ะ ผ่านไปสามคืนนะคะ หลังจากที่เราแอบชิมมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาตักไว้ให้ป้านะคะ อร่อย เสียบ รสชาติดีมาก ไม่หวานไม่เปรี้ยว อืม และแบบไม่มีเม็ดด้วย กินง่ายมาก สำหรับคนที่กินเป็นนะ คนที่กินไม่เป็นก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ อืม อร่อย